เช่นอย่างเราไปภูวัวอย่างนี้นะเขายังเขายังไม่ต้องถามว่าหลวงพ่ออยู่วัดไหน เขาเห็นไปกวาดหมดตลาดที่เขาอยู่สองฝั่งทางอ่ะเป็นถาดเป็นถาดของเขาเอาวางขายไว้ดาดาไปหมด นี่เราลงรถไปเราจะเอาไปทำทานทำบุญเนี่ยพอไปแล้วก็ สั่งให้เขายกขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถเป็นเข่งเป็นเข่งเป็น อะไรเป็นถาดอะไรนะยกเลยยกเลยเลย จนกระทั่งเขา เขาถามว่าหลวงพ่ออยู่วัดไหนโอ้อย่าถามเลยว่านี่มาจากวัดแล้วเราจะไปทำบุญนี่ผมว่าเราเราหานี่นี่ให้เราไปแล้วกัน หลายหนแล้วนะไปที่ไหนมักจะจะถูกเขาถามว่าหลวงพ่ออยู่วัดไหน เขาไม่เคยเห็น เขาแปลกตาเขาเพราะการการการให้เขาซื้อของเหล่านั้นเราก็ให้ซื้อคนหนึ่งคนเดียวนะ เจ้าหนึ่งเจ้าเดียวเนี่ย และซื้อกราบไปหมดเลย จนกระทั่งรถจะเอาไปไม่ได้นั่นแหละเอาละที่พอไปเลย เป็นอย่างนั้นมันก็แปลกดิการซื้อเนี่ยก็เป็นอันหนึ่งเลยเขาเห็นอยู่ใช่ไหม เพลินก็เลยว่าก็ไม่ไม่เห็นมีอาการลำเอียงอะไรเลยอยากได้อะไรก็ไปซื้อที่ไหนอยากไปซื้อไม่เป็นอย่างนั้นเรา เอานี่อันนี้ตลอดคนนี้ได้อันนี้คนนี้ได้นี่คนนี้ได้นี่ซึ่งเป็นประโยชน์เหมือนกันเนี่ย เนี่ยเรื่องมันเป็น เราจึงถามหลวงพ่ออยู่วัดไหนโอ้ยจะถามเรื่องวัดเลยเรามาจากวัดแหละว่า แล้วก็ว่านะ นี่หลายครั้งแล้วนะไม่ใช่ครั้งหนึ่งครั้งเดียวนะไปทีไรมักจะเป็นอย่างนั้นเพราะเราทำอย่างนั้นเนี่ย มันทำน้อยๆเป็นไงเท่าของที่ควรจะทำมากได้แล้ว มันทำน้อยไม่เป็นนั่นมันเป็นอย่างไรนี่ นี่เราพูดตรงๆนะตั้งแต่เราเรียนหนังสืออยู่เป็นพระน้อยๆเหมือนกัน ไปอยู่กับครูบาอาจารย์หรือคณะใดนี่ หัวหน้าคณะ หรือครูบาอาจารย์นั้นถ้าหนีทีนี้ถ้าหนีทีนี้เราอยู่ด้วยไม่ได้นะ เราตัวเท่านี้ก็ตามแต่ใจมันดุเท่าเลย แต่หนีทีนี้เรามันอยู่ไม่ได้ละเรานิสัยเราอะ แม้แต่เราเองอยู่อยู่ใน เวลาเรียนหนังสืออยู่เนี่ยเป็นเป็นหัวหน้าคณะนะ อันนี้มันเป็นเองนะไม่มีใครบอก มันเป็นในนิสัยของเรา ของได้มาเนี่ยทั้งๆที่ในในวัดนั้นน่ะท่านไม่เคยปฏิบัติกันแบบของได้มาของใครก็ต้องเป็นของผู้นั้นผู้นั้นแต่ของเราเมื่อตกเข้ามานี่ป้าไม่ให้มาขอ เขาหมดเลยเป็นของในคณะนั้นหมดใครต้องการเอาเลยนั่นเป็นมาตั้งแต่เรียนหนังสือ ของมีมากมีน้อย ส่วนมากนี่มักจะเป็นหมู่เพื่อนใช้กินกันหมดแล้วเหลือเราถึงจะได้กิน ก็มันใจของเรามันเป็นอย่างนั้นนี่มันสบายไม่ใช่คุยนะมันเป็นจริงๆในหัวใจ มันเป็นอย่างนั้นถ้าหมู่เพื่อนได้ขบได้ฉันได้ใช้ได้สอยแล้วเราเป็นที่สบายเรายังไงก็ไม่เห็นมีอะไรเนี่ยมันสบายแล้วแน่ มันเอาตรงนั้นนะนี่เป็นนิสัย